สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันจอยนิดค่ะ ใคร
พลอยพลอยพลอย
นี่
สวัสดีค่ะ พบกับพลอยการค่ะ
พบกับเน่พาค่ะพาเที่ยวค่ะเน่พาเที่ยวค่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะ
เร็วเร็วเร็วปิ่นปิ่นปิ่น
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีแขกรับเชิญเดินมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือจอยนิดอันนี้คือพลอยการและนี่คือเน่พาและนี่
ไลฟ์สดเหรอ
ใช
คือ
ปินอะ
่
ปิ่นอ่ะเออแล้วนี่
ไลฟ์อะไร
ไล่
อะไรนานาอะไรนานาโอ
โอ้โห
นาโอ
ใช่แล้วค่ะทุกคน
อันนี้ทำอะไรกันถ่ายอะไรกันคะ
ถ่ายรายการวิทยุค่ะวันนี้
อ๋อวิทยุเดี๋ยวเรามาคุยด้วยนะคะเดี๋ยวมา
เออ
ใช่
ค่ะ
นึกว่าถ่ายวงอะไร
ค่ะ
ไป
ไปเลย
กัน
ไหนอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
ระวังโดนเก้าอี้เรา
ฝากของหน่อยนะคะทุกคน
วางเลยค่ะ
ค่ะทุกคน ตอนนี้เพื่อนเราก็มาคบกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราไปส่งน้องก่อนนะคะ
อีกนิดเจ้าของร้านก็จะไล่เราออกแล้วนะคะ
เดี๋ยวกลับมาถ่ายบูมแมลงกันนะ
เพื่อนไปส่งน้อง
ฮะ เจอได้ครบยัง
ค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เรามารีวิว
ลิป
ลิปอะไร
ลิปซอสีซอสี
สีอะไร เบอร์อะไร
ซอสีนะไม่ใช่ อะไรวะ240
240
เป็นสีที่ฮิตมากเลยค่ะ ขายดีมาก
เป็นสีอะไรคะ สีส้มอิฐ
ๆ ใช่ค่ะ สีส้มอิฐแต่ถ้า ทาแรงมันก็จะออกแดงๆนิดๆนะ
Yeah ค่ะ
แดงกำกลับ
คนนี้ทำอะไรคะ คนนี้
ให้ถือ เอ้ย สวยนะนี่ ให้ถือให้ไหม
นั่นแหละค่ะทุกคน เนเน่ไม่สนใจเราเลย